โอเคครับเรามาดูลอยกระทงในแอป spatial.io นะครับ
ตัวกูเอียงปะ
อันนี้เราเข้ามาใน ชุมชนของ spatial แล้วครับของงานลอยกระทงนะ ดูกันมีอะไรบ้างเดินเดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนแล้วกัน
ตัวกูแบบเหี่ยวไม่ไหวแล้ว
นี่นะครับเขาจัดงาน
ตัวกูก็เอี้ยวเหมือนกัน
ยังไง สวยงามครับสวยงาม
ต่างหรอก
นี่มีบอร์ดจัดงานด้วย
ไปเก็บกดมาจากไหนอะทำไมไม่ซื้อเกมมาเล่นด้วยกัน
นะ
ฮะ
มีบอร์ดจัดงานด้วยนะมี หลอดไฟ เดินมาดูนะครับ
ทำไมกูมันแรงละเอียดนะ
ร้านค้ามีขายอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีร้านค้าด้วย ขายอะไรเนาะอ๋อ
ดอกท่ามันก็มีอยู่ไม่กี่ท่าก็ขยันกดกันนะพวกมึงอะ
ลองกระโดดดูสิโอเค
ก็ขยันกดเหมือนกันด้วยแหละ
ตบมือครับตบมือกด ตัว C นะครับ
ไอ้ยมีคนตบมือ
เต้นไปแบบ หัวเริ่มหาย หัวเริ่มปิด
เออคอมันบิดแต่ว่า
หัวเริ่มเงี้ยวอีแผ่น
กูยังเห็นของพวกมึงตรงอยู่เลยนะว่ามันอาจจะเป็นที่หน้าจอเราหรือเปล่า
อ๋อ
ดูนะครับกดเลขหนึ่งเลขหนึ่งยกมือนะครับเลขหนึ่ง
น่าจะ แต่ของกูก็คือแบบทุกคนเริ่มบิดเบี้ยวอะ
เลขสอง bye bye
หน้ากูหงายแล้วมึงเห็นไหมกูอยากลงไปขี่เฮรากูก็ทำไม่ได้
มันต้องรีหน้าใหม่อะถ้าจะลงไปขี่ไล่รอบอะ
คอกูภาพเลือดตอน เมาไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
ไหลลง
ไอ้ช่วงกูอะ
สวัสดีครับ
หน้าแบบหัน บิด360 องศา
ไม่ก็หัวหักกันสัตว์
สวัสดีครับ
กู
กระทงยั
ตอนทำตัวให้ลอยขึ้นไปนี่ทำไงครับผม
ไม่ได้ทำอะไรค่ะกดเต้นไปเรื่อยๆมันก็ลอยเอง
เต้นไปเรื่อยลอยเองเหรอ เต้นเรื่อยกดเลขอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ มันจะอยู่ด้านบน1 2 3 4 5 6 7บนเป็นคีย์บอร์ดด้านล่าง F1 F2 F3 อะค่ะแล้วกดไป
เต้นเต้นเรื่อยๆเต้นเรื่อยจะลอยไปเอง
ไป
จริงเหรอ หลอกหรือเปล่า
เต้นกันมาหลายนาทีแล้ว ปล่อยไปเลย
ลอยเป็นอาชีพ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู
กระทงไม่ได้ลอยแล้วมึงมาลอยตัวเอง
ร้านนี้ขายอะไรบ้างโอ้ดูร้านขาย ขนมตรงนี้ดีกว่า โอเคมาดูขายขนมขายอะไรกันบ้าง กด Q นะครับกด
เออ
Q นี่คือดูบรรยากาศรอบๆงานนะ
ได้ยินปะ
หมุนทางซ้าย
ต้องขอนไม้นั่นใครน่ะ
กด E นะครับ
ออยได้ยินปะออย
กด E หมุนรอบๆบรรยากาศรอบๆงาน
มันก็มีประสิทธิภาพ
Hello.
อ๋อที่เราขนมปังเอง
Hello.
ใครเต้นอยู่ กระโดดนะครับกระโดดกด spacebar
อยากลงไปด้านล่างลงไม่ได้ทำไง
นี่กระโดดกด spacebar นะครับ
เฮ้ยแต่กูจะสูงเท่าเจ้าแม่แล้วไปไหว้กัน
มีโดดหน้า สูงแล้วเจ้าแม่เลยนะมึงเหรอ
ไอ้เหี้ย
สูงก็เจ้าแม่
ยกมือกดหนึ่งนะครับยกมือกดหนึ่ง
เขาเรียกว่า
เต้นตรงนี้ดีกว่า
ถ่ายไว้ดิไม่เจ้าแม่
เต้นตรงว่าง
มันมาหาเรื่องเจ้าแม่
เนี่ยมึงเขาเรียกว่าไหว้แบบ
หน้าเวทีเลย
ใกล้ชิด
ครับ กดหนึ่งยกมือ กดสองนี่ทักทาย bye bye นะครับ กดสามเยี่ยมเลยกดสี่ก็
ให้เราสูงได้เข้าวัดเลย
นี่
จะได้เข้าวัดได้
กดห้านี่ก็ dance นะครับ
เออว่ะ
dance กดหกนี่
คำถามนะคือ
ได้
wave ครับกดหก wave
ต้องทำยังไงมันถึงจะลอยวะ
ดูว่า ไม่รู้เลย
เหมือนพวกมึงอะไปกระสืองานวัดเหี้ย
กด C กด C ตก
ลอยอยู่สามคน อย่างเหี้ย
สิ่งการวัด
โอเคนะครับ
ตลาดก็ไม่มีนะมึง
กระทงลอยข้างบนยังมีเลย
แต่มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีปะ
ไหนผีอ่ะ
จัดสวยนะครับ
ไปไม่ได้
ดูรอบๆนิดนึงกดตัว E นะครับกดตัว E ดูรอบๆ
มึงอยู่ไหนอะใช่ตัวเสื้อชมพูที่มันแบบลอยๆปะ ไหนมึงทะลุตรงอะ
กูเองจ้ะ ตบตา
ไม่กูรู้สึกว่าเราสามคนปะวะแบบเฮียแม่งแบบ CMYK เนี่ย
ระดับสูงระดับสูง
นี่ตัวอะไรกระดึบกระดึบอยู่
กูลงไปช่วยลุงขายโรตีไม่ได้แล้วเนี่ย
ใกล้ๆหน่อย
เออ จุดตันรามิง
กระดึบกระดึบด้วย เต้นพร้อมสองตัวนี้แล้วกัน เต้นด้วยกัน นี่เต้นคู่กันเลยนะครับนี่เพลงสนุกครับ
กูไปล้างมือแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เวฟหน่อยเวฟหน่อย นี่ คู่เต้นเราเป็นไง นี่เวฟเลย กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยนี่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 
กูรู้แล้วทำไงแม่งลอย กูกด6กับ7รัวๆแล้วแม่งก็ลอยไปนู่นแล้ว แล้วกูก็ลงไม่ได้อ่ะ เหี้ยละ ไอ้เหี้ยเพลง เหี้ยเลย
อ้าวบอกกด6กับ7รัวๆจะลอยลองดูสิ ไม่ลอยไม่ลอย
อ้าวพวกมึงอยู่ไหนกันนะ
กูลอยสีเหลืองๆเลยอยู่บนร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้อะ
คุยแล้วอยู่สูงเกินมันเห็น มันเหงียนสุดแล้วอ่ะ
ไปหาเจ้าแม่ก่อนนะ กูอยู่สูงกว่าเจ้าแม่แล้วพระเจ้า
กูอยู่ต่ำกว่ามึงแล้ว
นะครับ
อยากต่ำอ่ะกูต้องทำไงบ้าง
กด spacebar กระโดดนะครับ spacebar กระโดดนี่
โดดหน้าใหม่
โอเค
กดตัว C ตบมือ ตัว Q นะครับดูรอบๆไปทางซ้าย Q นะครับดูรอบๆไปทางซ้าย โอเคตัว E นะครับดูรอบๆไปทางขวา นะครับ W ครับเดินหน้านะครับ S ถอยหลัง A มาทางซ้าย นะครับ B ไปทางขวานะครับ S ถอยหลัง โอเคนี่ก็เป็น ห้องของงานลอยกระทงนะครับ โอเค เอา แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย